เฮ้ FITWHEY fans นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยสยามนะครับผมวันนี้ได้รับเชิญเป็นวิทยากรนะครับผมให้พูดกับน้องๆ หน้าตาน่ารักนะครับนักศึกษาปีหนึ่งนะครับฟังนะครับในวิชานะครับของ Service Psychology แล้วก็ Personality นะครับก็คือแปลว่าบริการจิตวิทยานะครับแล้วก็บุคลิกภาพนะครับเพราะว่าเขาเป็นสาขาเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับผมก็ได้มาแชร์ประสบการณ์ผมนะครับในเรื่องของการดูแลลูกค้านะครับทั้งในเชิงจิตวิทยานะครับแล้วก็ในเรื่องของการใช้ความนอบน้อมการบริการนะครับแล้วก็มีด้านในเรื่องของเขาเรียกว่าวิธีนะครับในการทำตลาดนะครับทั้งกับลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ให้กับน้องๆฟังนะครับก็รู้สึกดีนะครับที่ได้กลับมาในบรรยากาศมหาลัยแบบนี้อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามีพลังงานบวกนะครับแต่ว่าผมกำลังจะขึ้นไปรับพลังงานบวกจากน้องๆนะครับนักศึกษาปีหนึ่งนะครับด้านบนเป็นไงไปดูกันครับ เรา จะต้องรักษาฐานลูกค้าเก่า ให้ดีก่อนที่จะไปสร้างฐานลูกค้าใหม่ฉะนั้นเนี่ยเวย์โปรตีนเนี่ยมันไม่สำคัญนะว่ามันจะเป็นเวย์โปรตีนที่สร้างกล้ามหรือไม่สร้างกล้ามหรืออะไรก็ตามมันต้องอร่อย อร่อยขนาดว่าทดแทนเครื่องดื่มธรรมดาได้โดยที่ไม่รู้สึกอะไรเลย เมื่อนั้นสินค้าของเราถึงจะถูกกิน ฉะนั้นเราต้องทำจุดให้แตกต่างเมื่อแตกต่างเราจะได้อันนี้ครับเราจะได้อะไรครับ awareness ถูกไหมครับหมายความว่าคนทุกคนจะต้องมีจุดเด่นในตัวเอง awareness เนี่ยน้องเห็นภาพนี้ อย่างแรกที่น้องคิดคืออะไร คำถามคือมันทำอะไรวะเป็นอะไรของมันวะนั่นแหละผมได้ความสนใจน้องละสมมุติเราเป็นผู้หญิงแล้วก็แบบเฮ้ยอันนี้มันคือใครปุ๊บเราก็ปัดผ่านแต่ถ้าเกิดเป็นผู้ชายแม่งมีกล้ามวะเฮ้ยก็อยากมีวะแต่กินแล้วจะบ้าอย่างนี้เปล่าวะ เฮ้ยไม่แน่ใจเขาบอกงี้ครับแบรนด์เนี่ยใช้เวลาสร้าง30ปี พังได้ภายในวันเดียว คำพูดและการกระทำเราจะเป็นตัวที่บอกว่าจะสร้าง capital gain หรือจะ discount ตัวเราลงนะครับฉะนั้นการใช้คำพูดนะครับที่ทำให้คนรู้สึกเป็นสิ่งที่ผมว่า มันสำคัญมากๆ ครับนี่ผมก็พูดเสร็จไปแล้วนะครับตอนนี้ประมาณบ่ายโมงนะครับผมก็บรรยากาศที่ผมไปพูดนะครับผมก็รู้สึกว่าผมได้รับพลังงานบวกจากน้องๆจริงนะครับน้องๆกลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นสาขาที่เรียนตรงสายนะครับที่สำคัญที่สุดผมรู้สึกว่าน้องๆหัวไวมากแล้วก็บางคนนะครับอยู่ปีหนึ่งแล้วแล้วเขาก็เริ่มทำธุรกิจกันแล้วนะครับผมพลังงานโดยรวมนะครับเป็นพลังงานที่ดีมากนะครับแล้วก็ผม enjoy กับการพูดอย่างนี้มากๆนะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์ประจำชั้นนะครับที่เชิญผม มาพูดนะครับมาแลกเปลี่ยนพลังงานนะครับ สำหรับท่านใดก็ตามนะครับที่อยากจะให้ผมเป็นวิทยากรไปพูดนะครับเชิญติดต่อมาได้เลยนะครับผมยินดีเสมอนะครับผมแล้วก็ยืนยันคำเดิมครับเพราะ FITWHEY แม่ง โคตรรักลูกค้าครับสวัสดีครับ